Be Nice Shower Cream Anti Bacteria ยาน้ำว่านชักมดลูกสูตรหนึ่งตราโบแดงอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ประเทศไทยค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็เรื่องของธรรมชาติที่ทำให้เรามีความสุขได้เสมอนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเชื่อมต่อกับธรรมชาติวันนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมค่ะไปหาความสุขจากธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็วิถีชีวิตแบบการเกษตรของเมืองไทยนะคะ อยู่กันที่นวนครนี่เองค่ะ เราพาไปงานสีสันพันไม้ค่ะ วันนี้พามาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติค่ะ เขามีงานจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมจนถึง สิบหก ธันวาคมค่ะ เป็นการจัดงานเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการเกษตรนะคะ ในงานก็จะมีโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะ อัญชัน พวกพืชสมุนไพรต่างๆ เราก็จะได้เห็นในงานนี้ด้วยค่ะ เป็นการรวบรวมพันไม้สมุนไพรไม้หอมผักพื้นบ้านเนี่ยมีดีปลากั้งอะไรเงี้ยเป็นชื่อแปลกๆแต่ว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช งานนี้น่าสนใจมากเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่มีทั้งงานกลางแจ้งนะคะ รวมไปถึงงานในส่วนของอาคารด้วย แล้วก็ไม่พลาดคนไทยนะ ไปไหนก็อยากจะถ่ายรูป งานนี้ได้ความรู้ด้วยได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยค่ะ เขาก็มีการจัดแสดงพันไม้ดอกไม้เนี่ยเป็นพืชสมุนไพรอยากไปที่งานนี้เพราะเขามีการสาธิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการมัดย้อมสีจากธรรมชาติ อันนี้เด็กๆจะชอบนะตอนเด็กๆเราก็อยากจะมัดย้อมมีสีจากขมิ้นสีจากดอกอัญชัน อะไรต่างๆเขาก็มาสาธิตให้เราได้ดูกันนะคะ นอกจากนี้ก็มีการชมสวนสมุนไพร บ้านดินบ้านฟาง เป็นบ้านแบบเศรษฐกิจพอเพียงความสวยความงามก็มี ใช่ค่ะเป็นการใช้สมุนไพรในการมาทำสปาและก็ความงามนะคะมีการสาธิตการทำเมนูอาหารจากดอกไม้ ชาสมุนไพรจากดอกไม้ น่าสนใจมากสามารถที่จะไปได้ความรู้ถ่ายรูปช้อปปิ้งกินอาหารครบเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะ ไปซื้อพืชผักแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ปลอดสารพิษได้ด้วยค่ะ หรือว่าปีใหม่หลายคนก็ชอบไปซื้อต้นไม้มาตกแต่งบ้านนะคะ ให้ความสดชื่นกับเรางานนี้ก็มีการจำหน่ายพันไม้ดอกไม้ประดับด้วยค่ะ งานสีสันพันไม้นะคะ จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายคนบอกอยู่ตรงไหน แถวแถวนวนครค่ะ ถนนพหลโยธิน ตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ เชิญชวนไปเที่ยวกันได้ค่ะ งานมีจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม ค่ะ ขอบคุณคุณอนันต์วิจิตรประชานะคะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดปทุมธานีค่ะ